Oh my god มาเจอ handroll ร้านนี้ไม่ไปกินแล้วนะโอมากาเสะอะคือให้ไส้ล้นมาก
ท็อปปิ้งคือแน่นมาก
แล้วทุกคนเชื่อไหมว่าทั้งเซตเนี่ยไม่ถึง 5 ใบเด
เป็น handroll ที่ถูกที่สุดในชีวิตเรามั้ง
ซึ่งร้านเนี่ยเขามีชื่อว่าโอโนริ ตอนนี้เขาฮิตฮอตมาก ๆ อยู่ในย่านไชน่าทาวน์เป็น handroll ที่จะมาในเซต ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแบบ 3 ชิ้น 4 ชิ้นหรือ 5 ชิ้น ทุกชิ้นเขาทำสดให้เห็นกันแบบนี้เลย ต่อเซตนะเราสามารถเลือกหน้าได้เองเลย ไม่ว่าจะเป็นวากิวโอตาเตะแซลมอนสดมาก แล้วแอมอะชอบที่เขาใส่ซอสให้แบบจุใจคือไม่ห่วง มันทำให้มันมีรสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มไม่เลี่ยนอะแล้วตัวมัทฉะสตรอเบอรี่ของเขาคือดีเลย ซึ่งเขาบอกว่าตัวมัทฉะเนี่ยเขาใช้เป็น top grade ด้วยนะ แล้วพอเราคนให้ตัวสตรอเบอรี่ด้านล่างมันเข้ากัน มันทำให้ความขมของตัวมัทฉะไม่แรงไป
มีเนื้อสตรอเบอรี่ด้วย
สายที่แบบใครอยาก feel fresh fresh ดื่มแล้วสดชื่นเนี่ยไปส้มยูสุเยลลี่ได้เลย มีเนื้อเยลลี่ด้านล่างให้แบบเคี้ยวๆกรุบๆด้วย
หายไปไหน
ไม่แปลกใจเลยทำไมคนถึงเต็มร้านขนาดนี้นี่คือพิกัดที่ทุกคนต้องปักหมุดเมื่อมาที่สิงคโปร์บอกเลยทุกคนมื้อเช้ากลางวันเย็นมาฝากท้องที่นี่ได้เลย
วิธีกินอ่ะง่ายมาก เราก็แค่มันจะได้มือไม่เลอะ